เปิดใจก่อน
ฮะเสร็จแล้วเหรอครับ
ยังยัง
หยอกหยอก
แต่เราก็มาหา
อารมณ์ดีนะวันนี้อารมณ์ดี
เปล่าเหนื่อยต้องปั่นตัวเองแล้ว
อุ้ย
boost boost energy
อะไรเนาะอ่ะพี่ต่อ
ครับ
อ่ะงานวันนี้ CentralChidlom
ใช่ครับ
LuxeNightOut เราต้องมาตอนดึกๆแล้ว luxury เหรอคะ
ไม่คือผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งหนึ่ง Exclusive Party Fashion ครับ
อ่าซึ่งเรา
แล้วก็เหมือนเปิดโซนใหม่ด้วย แล้วก็เป็นแบบว่าครบรอบ LuxeNightOut หนึ่งปี เอ้ย ครบรอบหนึ่งปีของ LuxeGalerie ครับ
อ๋อ
ใช่ก็คือเป็นโซนชั้นหนึ่งครับ
ค่ะ
เป็นเป็นอีกหนึ่งโซนที่ที่เมื่อกี้มีโอกาสได้ไลฟ์คู่กับพี่พลอยหอวังสนุกมาก
อ๋อ
พวกผมอาจจะดูเละหน่อยแต่ว่าพวกผมตั้งใจกันอยู่นะแต่ก็แบบผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งที่ที่มันดูเป็นแลนด์มาร์คสำหรับการสายแฟชั่นต้องชอบแน่ๆครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แบรนด์ครบของดีเยอะ แล้วก็แบรนด์ที่ไม่คิดว่าจะเจอก็น่าจะมีที่ชั้นนี้
อ่ะความแฟร์แบบสไตล์ต่อแบบอย่างแบบไหนคะ
ผมว่าส่วนใหญ่จะเป็นผมไม่ได้อิงจากแบรนด์เป็นหลัก แต่ผมรู้สึกว่าของทุกชิ้นมันมันมันเราสามารถรู้รู้ได้ด้วยตัวเองว่ามันเหมาะกับเราไหม คือหมายถึงว่าผมอาจจะไม่ใช่คนสายโถมอะครับ
อ๋อเป็น
แต่เป็นเป็นสายที่แบบว่าชอบเอาหลาย item หลาย ๆ อย่างมาแบบ mix and match ให้มันเป็นสไตล์ตัวเองแบบ คือหมายถึงว่าเห็นแบบนี้อาจจะไม่ได้ใส่แบบนี้ขนาดนั้น
ค่ะมันมีคำฮิตคำว่า quiet luxury แบบนั้นปะ
เงียบๆไปเหรอครับ
ใช่ค่ะ quiet luxury
ล้อเล่นครับ ก็ผมว่า quiet ไม่ quiet มันไม่สำคัญเท่ากับว่าคุณสบายใจหรือเปล่า
อ่า
คือสุดท้ายถ้าคุณ quiet แล้วสบายใจทำเลยครับ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า quiet มันดูอาจจะฮิตอยู่ในช่วงนี้ แต่ถ้าคุณทำแล้วไม่สบายใจคุณก็ตะโกนก็ได้ครับ ไม่มันมันไม่ต้อง quiet ตามคนอื่นหรอกเพราะสุดท้ายแล้ว ตามกันไปสุดท้ายคุณจะไม่เหลือตัวเองนะ
อ่าเป็นสายแฟร์แบบเราเนาะ
แต่คุณผมผมรู้สึกว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกแบบ
ค่ะ
แต่งไปเถอะ ขอแค่มันถูกกาลเทศะนิดนึงก็โอเคแล้ว
ค่ะอ่ะเชิญชวนมางานหน่อยค่ะ
ครับ ครับผมก็เหมือนกับว่าโปรโมชั่นพิเศษถ้าที่ฟังมาก็คือจะมี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี้นะครับผมของงาน LuxeNightOut สองพันยี่สิบห้า นี้ที่ชั้นหนึ่ง CentralChidlom ที่ LuxeGalerie นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คแล้วกันที่ผมว่าเซ็นทรัลจะพยายามบอกคอนเซปต์ตัวเองมาตลอดว่าตัวเองอยากเป็น Store of Bangkok ซึ่งผมรู้สึกว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่ตอบคอนเซปต์นั้นมากๆ ถ้าไม่เชื่อลองมาดูครับ
อ่าอ่ะถามช่วงสงกรานต์ไปญี่ปุ่นมา
ครับ
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยไปกับครอบครัวเนาะ
ก็ถือว่าเป็นการเที่ยวกับครอบครัวจริง ๆ
ในรอบ
ในรอบเกือบเจ็ดปีครับ
โอ้โห
ก่อนหน้านี้มัน
ที่ที่เอาตัวเองไปกับป๊าแม่ตัวเอง
อ๋อ
คือที่ผ่านมาจะเป็นการแบบ support ฝากพี่ชายไม่ว่าจะเป็นคนโตหรือคนกลางฝากฝากให้เขาพาไปเที่ยวพาไปดูแล
อ๋อ
แต่ว่าเหมือนปีนี้ผมรู้สึกว่าผมกำลังจะลุยงานใหญ่ของผม ผมก็เลยอยากจะแบบไปใช้เวลากับที่บ้านผมสักครั้งหนึ่ง
เป็นไงคะสนุกไหมคะไปเที่ยวกับ
เป็นไงบ้าง
ได้ใช้เวลาน้อยมากครับ
ครอบครัว ทำไมอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ไม่บอกว่าผมกลับก่อนกลับมาทำงานที่นี่ก่อน แล้วก็เอ่อป๊าแม่ผมก็มีพี่ชายครอบครัวพี่ชายดูแลต่ออีกประมาณสองสามวัน
อย่างช่วงเวลาสั้นๆเราต้องทำยังไงให้มันมีคุณภาพคะพี่ต่อ
อ๋อ quality time
เอาจริงป่ะผมนอนกับป๊าแม่
อ๋อเหรอ
ไม่ได้นอนนาน
นอนด้วยกันเลย
นอนเลย
อายนิดหน่อยแต่ก็ครับผมนอนกับ
นอนตรงกลางอ่ะ
ไม่จะไปทำงานได้ไหมแต่ว่าผมนอนกับป๊าแม่ครับ
โอ้ย
อืม
เป็นยังไงความความรู้สึกที่เรานอนรู้สึกกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งไหมมันรู้สึกแบบ
ไม่ได้นอนกับปามานาน
ไม่เลยครับ
อ๋อ
คืออาจจะเราโตขึ้นมาเยอะแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าไม่ได้ทำในเวลาปกติแน่ๆ
เออ
แล้วคุณพ่อคุณแม่คิดว่าเรายังเป็นเด็กน้อยของเขาอยู่เสมอไหมคะแบบสายตาที่เขาส่งมาอะไรอย่างเงี้ย
แค่ในความรู้สึกครับผมว่าสายตาอาจจะไม่
อ๋อ
ไม่เราเราบอกเขาเลยเหรอว่าเขาแบบมาด้วยนอนด้วยกันอะไรเขาไปนอนอย่างเงี้ย
คือ คือผมมาติดงานเยอะ
เออ
แล้วจังหวะที่ผมบอกเขาว่าเอ้ยผมอยากมาด้วยมันก็มีจุดที่ตอนแรกมันก็มีพูดขึ้นมาว่าที่พักดูเป็นอุปสรรค
เออ
จอง
ผมก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่เขาเลยโพ่งไปเลยว่าก็นอนด้วยดิขอนอนด้วย
อืม
เข้าทาง
แล้วทุกอย่างมันก็เป็นอย่างที่เกิดขึ้นครับ
อืม
ก็เลยได้นอนกับพ่อแม่ตัวเอง
อย่าง อย่างการที่ได้นอนด้วยกันน่ะค่ะส่วนใหญ่เขาก็จะมีการพูดคุยกันในระหว่างคืนนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเราได้มีการพูดคุยอะไรไหมคะหรือว่าแค่นอนหลับก็นอนหลับอย่างเดียว
ไม่เลยครับป๊าแม่ผมเหนื่อยกับการเดินทาง
โอ้โห
อ๋อ
ป๊าแม่ผมแบตหมดแล้วปล่อยผมไปแช่ออนเซ็นคนเดียว
อ๋อ
ค่ะแล้วเราสายเปย์ไหมคะแบบไหนๆไปที่บ้าน
เออ
ผมไม่ใช่สายเปย์แต่ถ้าเป็นครอบครัวผมไม่ถอยเหมือนกัน
นี่
เออยังไงบ้างคะ
ทั้งทริปไหมคะ
จิ้มมาเลย
ก็ส่วนใหญ่ผมรู้สึกว่ามันคุณค่าของคนเรามันไม่ใช่เรื่องว่ามันจะแพงหรือไม่เสมอไปผมว่ามันเป็นเรื่องว่าเราทำให้คนของเราพอใจได้แค่ไหนมากกว่าครับ
ความพอใจเราสัมผัสได้ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้าง
เดาเองล้วนๆครับสัมผัสไม่ได้ครับ
สัมผัสไม่ได้อ๋อ
อย่างเขามีพูดอะไร
สัมผัสได้พูดเล่นพูดเล่นสัมผัสได้
เออเออ เขามีพูดอะไรกลับมาไหมว่าอุ้ยขอบคุณนะที่มาด้วยกันอะไรแบบ
เหมือนเหมือนได้คุยกันมากกว่าว่าผมรู้สึกว่าโชคดีจังเลยที่เราตัดสินใจมารอบนี้เพราะว่าเอ่อร่างกายของป๊าแม่ผมอ่ะก็ไม่ได้สะดวกเท่าเดิมคือผมรู้สึกว่าถ้าผมช้ากว่านี้ไปอีกสักแบบไม่กี่ปีอ่ะก็อาจจะมีหลายที่ที่เราไปกับเขาไม่ได้
ไม่ได้
เหมือนอย่างเช่นแบบไปวัดที่มันมีบันไดเป็นร้อยขั้นอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออผมรู้สึกว่าป๊าขึ้นไปอ่ะอาจจะยังไหวแต่กลับห้องเนี่ยมีปัญหาแล้วแน่นอนว่ามันปวดมันอะไรอย่างเงี้ย
อา
ต่ออยู่บ้านมีนอนออนเซ็นออนใจมันไม่มีภาพแล้ว
ไม่ไม่
เขาไม่ให้เอา
ใช่
เขาไม่ให้เอาเข้าไปนี่มันแแยก
แล้วถ้าสมมติว่าเอาเข้าไปได้ก็จะ
อ๋อแต่
แต่ผมก็ ถือว่าไปในฐานะประเทศไทยอยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยตัวแทนประเทศไทย
อ๋อเป็นตัวแทนประเทศไทยเหรอเป็นตัวแทนประเทศไทยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
หมายถึงว่า
เจอเพื่อนร่วมเอเชีย
โอ้
อ๋อเหรอ
มันเป็นแบบ
มี
open เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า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 
มีผู้เข้าแข่งขันเยอะใช่ไหมคะ
เป็นแบบกลางแจ้ง
ผมก็ไม่รู้ทำไมอยู่มันเข้ามาเรื่อยๆ ครับกดดันนิดหน่อยแต่ก็โอเคครับ
ออนเซ็นที่นู่นมันเป็นไงบ้างคะมันอ่ามัน
มันมันมันโอเคเพราะอากาศมันเย็นครับ
อ่า
อ่า
ค่ะจินตนาจินตนาการ
เห็นบอก
อันนี้ต้องการคำตอบแบบ
เลย
ที่นั่นแหละ
ไหนครับ
หรือว่าจะถ่ายรูปแบบชุดนักศึกษาอะไรก่อน
เออ
ตอนแรกผมคิดแต่ผมแอบรู้สึกผมไม่แน่ใจผมก็เลยไม่กล้าเอาอะไรพวก
อะไรเงี้ย
อ่า
นี้เข้าไปมันมันมันดูซีเรียสที่นู่นแล้วก็รู้สึกว่า
อ่าอ่า
ขนาดคนอื่นมาประเทศเราเรายังอยากให้เขาเคารพ
เนาะ
อ่
เลยก็เลย
สถาน
า
อ่ะอย่าเลย
ค่ะติดใจจะมีไปทริปหน้า
แต่ไม่นี่ไงแทนที่จะถ่ายรูปออนเซ็นผมถ่ายรูปคุยกับหงมา
อ่าเห็นเห็นเห็น
ได้ล่าสุดคุยกับนกแล้ว
คุยคุยอะไรคะคุยอะไรกัน
เอาจริงมันเขาจะจิกมือผมแหละ <laughs> ไม่มีอะไรไปแย่ไปแย่
อ๋อ
แต่ติดติดใจไปอีกทริปไหมคะหรือว่า
มีแผนไหมคะ
อืม
ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วครับหมดแล้ว
เห็นบอกว่ามีโปรเจกต์ใหญ่
ปีนี้
ที่บอกกลับมาลุยเออลุยงานนี่ยังไง
คืออะไร
ก็โปรเจกต์ใหม่ที่เคยบอกครับคือตอนนี้ก็เริ่ม kick off ตอนนี้ผมเข้าโหมดเวิร์กช็อปจริงจังแล้ว กำลังเตรียมตัวแล้วก็คิดว่า
อืม
ภายในแถวแถวเดือนสองเดือนนี้เราน่าจะ มีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นชัดเจนกว่านี้ในแง่ตัวนักแสดงด้วยแล้วก็โปรเจกต์มันน่าจะเริ่มถ่ายจริง
เรื่อง เรียกว่ากายภาพของเราใช่ไหมคะจะมีการเปลี่ยนรูปเปลี่ยนอะไรอย่างนี้
ใช่จริงๆตอนนี้กายภาพตัวเองก็ก็ ค่อนข้างพร้อมแล้ว ที่จะถ่าย
แต่ว่าน้องต่อผ่านงานมาเยอะมากอันนี้มันเซอร์ไพรส์อีก อันนี้เซอร์ไพรส์กว่าเดิม
ถ้าเราพูดว่าไม่เซอร์ไพรส์ใครจะดูครับ
อ่า
ต้องเซอร์ไพรส์ครับพี่
เออ
ไม่แต่ผมเซอร์ไพรส์จริง
โอ
เซอร์ไพรส์จริงๆครับ
้
ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราติดตาม
เรียกว่าที่หนูที่กายภาพร่างเป็นร่างทองแบบว่าต้องมีซิกแพคหรือว่าต้องผอมลงหรือต้องไง ในบทบาท
มันไม่ใช่ลุคที่ทุกคนเห็นอยู่เร็วๆเนี้ย
อ๋อ
หรือว่าก็จะต้องหรือว่าจะอ้วนตุ๊บเหมือนหนู
ใช่ผมว่าจะ
อุ๊ย
อ่า
ล้อเล่นทั้งหมด
หรือว่ามีหนวดมีเครา
รอดูรอดูยังบอกไม่ได้
มันบอกไม่ได้
แต่มันอาจจะเริ่มบอกได้แล้วว่าอาจจะเป็นแบบ feel ภาพยนตร์
อ่า
ภาพยนตร์ด้วย
อืมอืมอืม
อ่ะเดี๋ยวเราติดตามเนาะ
โอเค
อ่ะขอบคุณค่
โอเคคร
ขอบคุณนะครับ
ะ
ับ
ขอบคุณครับ
ไม่มี